ครับก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับโดนัทจากคลับตาหวานนะครับ ก็เป็นผิงผิงนะครับตัวนี้เนาะ โอเค ก็วันนี้ <laughs> จะมาสอนการคำนวณ HWI นะครับ สำหรับหลายๆคนที่อยากจะรู้ว่า มัน คำนวณยังไงก็ลองดูตามในคลิปนี้เลยนะครับก็ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเค สนามเอาเป็นสนามใหม่แล้วกันเนาะ หลุม 6หลุม6โอเคครับเราเบื่อหลุม2เบื่อกูนะเนาะเอาสนามใหม่มากมาไปเลยครับ โอเครอโหลดแป๊บนึงนะคอมช้าคอมช้า <coughs> มาถึงก็ลม2เลยนะครับ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตเปลี่ยนลมแป๊บหนึ่ง คือลม2มันไม่เร้าใจนะครับขอลมแรงๆกว่านี้ได้ไหม เอามาดูกันครับใช้ลมอะไร แรงได้ใจจริงๆครับ ลม8นะครับโอเคมาเลย มาถึงก็การคำนวณ HWI เนาะมาทำความรู้จักกันก่อน ต้องขออภัยอย่างหนึ่งนะครับคือเสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนิดนึงนะก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะโอเค นี่ครับ HWI หรือ Horizontal Wind Influence นะครับ มันก็คือถ้าแปลตรงๆตัวตามหลักภาษาอังกฤษ แปลจากข้างหน้ามาข้างหลัง อิทธิพลลม แนวขวาง ก็คืออิทธิพลของลมที่มีผลตามแนวขวาง นะครับ มันก็คือเหมือนเวลาลมขวางไปทางเนี้ยลมขวางพัดไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับมันก็จะเวลาตีลูกไปตรงๆเนี่ยมันก็จะลอยไปทางลมซ้ายหรือขวาตามลมเนาะโอเค มาถึงการคำนวณกันเลย ซึ่งการคำนวณเนี่ยผมขอบอกก่อนว่า มันจะมีค่าที่ อย่านำไปใช้ตามอยู่2อย่างนั่นก็คือค่า HWI ของผมแล้วก็ค่า adjust HWI เนาะ ไอ้2ตัวเนี้ยคือของผมมันผ่านการดัดแปลงผ่านการคิดอะไรมาสักอย่างแล้ว 2-3 ตลบเนาะมันถึงออกมาแบบนี้ได้ เพราะนั้นอย่าเพิ่งนำไปใช้เนาะให้เราหาตารางของตัวเองมาที่เป็นไม้ที่เป็นระยะไม้ของตัวเองนะครับ แล้วก็ดูตามตารางนั้นเนาะโอเค มาเริ่มกันเลย สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือค่าพิน ก็คือเนี่ยระยะหลุมเนี่ยครับ185 หลาเนี่ยผมจะเรียกว่าพินเนาะ โอเค แล้วก็ความสูงความต่ำของหลุม อันนี้ธงสีแดงเนาะเป็นความหลุมสูง 6.93 นี่นะครับ คือความสูงเนาะ ต่อไปก็คือลมนี่ลม 8 เมตรต่อวินาทีนะครับ พัดสวนทาง เอ้ย พัด ลมย้อน ลมต้านนะครับ แล้วก็องศาของลม องศาก็คือดูตามลูกศรเนี่ยครับว่ามันพัดไปทางไหนนะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือค่า HWI มันก็คือค่าลายลมขวางนะครับ มันจะเป็นค่าที่บอกว่าเราต้องเผื่อลายเท่าไหร่สำหรับลม 1 ขวาง 90 องศาเนาะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือ h บวกกับ h ลบ ไอ้ h บวก h ลบเนี่ย มันเป็นค่าที่เราจะมาปรับกับความสูงของหลุมเพื่อคิดแรงตีนะครับ โอเค เอาละมาเริ่มดูแต่ละค่ากันเลย อันแรกพินไอ้185 หลาเนี่ย จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีเศษหรือไม่มีเศษก็ไม่รู้นะครับ เรา ก็ไม่รู้ว่ามันมีเศษเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ใช่ 185 เฉยๆนะ วิธีการดูว่ามันมีเศษเท่าไหร่ก็คือ เราก็ใช้ไม้อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตีแบดครับ ตีพลาดอ่ะ ตีไปแถวๆนี้ครับ ที่มันไม่ติด pangya แถวๆนี้เลย เนี่ยครับ ให้มันขึ้นคำว่าแบด แล้วก็จะตีไม่โดน เนี่ยมันจะบอกเศษมา 185.02 เนี่ยเนาะ นี่ก็รู้แล้วว่าเศษมันคือ 0.02 แต่คือเศษมันน้อยมากก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เอาไว้ใช้เฉพาะที่มันเป็นแบบจุดที่มันเป็นเลขหลักเนี่ย หลักเนี่ยครับ หลักเนี่ย หลักที่เป็น x เนี่ยครับ ไอ้หลักข้างหลังเนี่ยไม่เป็นไร ปัดเลย เอาให้มันเหลือแค่หลักเดียวพอเนาะ อันนี้ก็เป็น 185 ไป แต่ถ้าเกิดเวลาคุณไปตีแมทเนี่ยก็ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วว่า เฮ้ย ไอ้ระยะที่มันเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีเศษเท่าไหร่เงี้ย เกิดมีเศษเดี๋ยว dunk ไม่ลงทำไงเนี่ย โอ้ตีแบดเล่น ไงครับ โอ้ 185.02 โอ้รู้แล้วครับ อย่าไปทำนะครับ คือมันบ้าบอนะครับ จะเสียสกอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดตีกันขำๆก็ไม่เป็นไรครับ โอเค 185 เนาะ อันนี้ก็มีสิ่งที่ต้องรู้แหละ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ต่อไปหลุมสูง 6.93 เนาะ เราเอามาแค่ 6.9 ก็พอนะครับ 3 นี่ตัดทิ้งไป ปัดทิ้งไป เอามาแค่ 2 หลักพอ แล้วก็ลม 8 เนาะ แล้วก็องศา ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือ 8 องศาครับ ลมนี่คือ 8 องศาเนาะ ถ้าตามแกน y นะครับ คือ 0 องศา ถ้าตามแกน x เนี่ยคือ 90 องศาเนาะ อันนี้มันใกล้แกน y 0 ขึ้นมานี้ ถึงตรงนี้เป็น 8 โอเคนะครับ 8 องศา โอเค ทีนี้ สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยก็รู้หมดแล้ว และสิ่งที่ต้องทำก็คือ ขั้นแรกเราต้องคิด wind effect นะครับ หรือ VE นั่นเอง ก็คือ อิทธิพลของลมที่มีผลต่อแรงตีของเรา มีผลต่อลายด้วยนะครับ ก็คือสมมุติเนี่ยลมย้อน 8 เนี่ย เราก็ต้องตีแรงขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าลมส่งเราก็ต้องลดแรงลงเนาะ อันนี้ลมย้อนเราต้องตีแรงขึ้น เพราะฉะนั้นค่า VE ค่า wind effect ที่เราคิดได้เนี่ย เราต้องเอาไปบวกกับระยะพิน ระยะหลุมที่เห็นเนี่ยครับ จึงจะได้ระยะจริงออกมา ระยะจริงนี่ผมขอเรียกว่าระยะ final แล้วกันนะครับ โอเค มาทำกันเลย คิด wind effect ครับ ซึ่งมีสูตรก็คือ V เท่ากับ HWI คูณ ค่าคงที่ของลม คูณ ลม คูณ cos องศา HWI คูณค่าคงที่ลม คูณลม คูณ cos องศาครับ ค่า HWI เนี่ย ให้เราดูค่า HWI ของระยะนี้ครับ 185 หลา ก็ดูมาเลย แล้วค่าคงที่ของลมเนี่ย มันจะมีลมส่งกับลมต้านจะไม่เท่ากัน ลมต้านจะมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็คือ ลมส่งเนี่ย จะเท่ากับ 0.228 ลมต้านเนี่ยจะเท่ากับ 0.252 นะครับ โอเคเนาะ ลมต้านมากกว่าเนาะ แล้วเราก็ปัดมันเลยก็ได้ เอา2หลักก็พอเป็น 0.25 อันนี้ 228 ก็ปัดเป็น 0.23 เลยนะครับ อันนี้ลมต้านเนาะ เพราะนั้นเราจะใช้ 0.25 นะครับ โอเค ต่อไปลม ลมก็คือ 8 คอสองศา ก็คือคอสขององศา 8 องศานะครับ โอเค เรามาใส่ค่ากันเลย เอาลมก่อนเนาะ 8 คอส 8 องศา ซึ่งค่าคอสของ 8 องศาเนี่ย มันจะเท่ากับ ประมาณ 0.99 ซึ่ง 0.99 เนี่ย มันไอ้นี่มากเลย ให้เป็น 1 ไปเลยครับ 1คูณ8 ให้เป็น 8 ไปเลย ให้ลมเนี่ยเป็น 8 เต็มไปเลย ก็คือการคิด wind effect เนี่ย เราจะไม่คิดละเอียดมากครับ เราแค่ทำให้รู้ว่า เฮ้ย ลมมันมีผลเท่าไหร่ก็พอ หรือถ้าเกิดใครที่โปรแล้วเนี่ย จะกะเอาเองเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะหาวิธีที่มันคิดลัดกว่านี้ก็ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะ ส่วนค่าคงที่ของลม ลมต้านเมื่อกี้เนาะ 0.25 นะครับ ส่วนค่า HWI เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ค่าของผมเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉพาะเนาะ ของระยะ 185 แล้วก็ดูเลยว่าระยะ 185 เนี่ยมีเท่าไหร่ มันก็ถ้าเท่ากับ 0.91 เดี๋ยวนะ จะเท่ากับ 2.328 หรือปัดเป็น 2.33 เลย โอเค ค่า HWI ของระยะ 185 จะเท่ากับ 2.33 นะครับ แล้วก็มาคูณกันเลยครับ เอาอะไรคูณก่อนดี เอา 8 คูณ 0.25 ก่อนแล้วกันเนาะ จำผิดได้ 2 ใช่ปะ ได้ 2 โอเค ก็เอา แล้วก็เหลือ 2.33 ก็มาคูณกับ 2จะได้ 4.66 เนี่ยได้ครับ Wind Effect เท่ากับ 4.66 เนาะ เราก็ปัดไปเลยเป็น 4.7 เนาะ โอเค ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเราได้ Wind Effect มาแล้ว 4.7 เนี่ย เราก็เอามาบวกกับ ระยะพิน เพราะว่าลมต้านนะครับ เราต้องตีแรงขึ้นเนาะ ระยะพินเท่ากับ 185 บวก 4.7 ก็เท่ากับ 189.7 โอเค เนี่ย 189.7 เนี่ย ก็คือจะเป็นระยะ final ที่เราใช้คิดลายเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปผมตีนะครับ ก็ผมจะใส่ตัว S ไว้ มันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกครับ คือแค่ทดไว้เฉยๆว่านี่เป็นระยะ final นะ เพราะว่าเวลาคิดเยอะๆเนี่ยตัวเลขมันจะมั่วไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลืมว่าระยะ final เราคือระยะไหน ผมก็แค่จดไว้เฉยๆ โอเค ได้และระยะ final พอได้ระยะนี้ปุ๊บ เราก็จะมาหา HWI จากระยะนี้กันเนาะ ซึ่งเราจะได้ในคำนวณลายที่เราต้องเว้นนะครับ ในการตีเนาะ โอเค ซึ่ง ลายเนี่ย สูตรมันก็คือ HWI ของระยะ final นะ ไม่ใช่ของระยะนี้กันนะครับ ตอนนี้ คูณ ลม คูณ ไซน์องศา เนาะ HWI คูณลมคูณไซน์องศา อันนี้เปลี่ยนการหาลายก็จะเปลี่ยนเป็นค่าไซน์กันนะครับ แต่ถ้าการหา wind effect เนี่ยก็ใช้ค่า cos เนาะ อันนี้การหาลายเป็นค่าไซน์แล้วมา แล้วก็มาเข้าสู่กันเลย เหมือนเดิมลม8 ไซน์องศา ไซน์8องศา ค่าไซน์8องศาเนี่ยมันจะมีค่า 0.139 เนาะ แล้วก็ปรับเป็น 0.14 เลย เขาใกล้เคียงมากเนาะ ส่วน HWI นะครับ เราก็ดู HWI ของระยะ โทษทีครับ คิดเด้งเนาะ เอาใหม่ เราก็ดู HWI ของระยะ 189.7 189.7 เนี่ย มันจะเท่ากับ 3.08 นะครับ ซึ่งเป็นค่าเฉพาะของผมเท่านั้นนะครับ ของคุณก็ใช้ค่าที่คุณมีไปนะครับ 08 นะครับ โอเค ซึ่งพอได้ค่านี้มาแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งเอาไปคูณนะครับ เราต้องเอาไป adjust กับความสูงของหลุมก่อน เพื่อที่จะปรับค่า HWI ของเรานะครับ เพื่อให้มันเป็นไปตามลาย ของหลุมสูงและหลุมต่ำนะครับ ซึ่ง 3.08 เนี่ย หลุมที่สูง 6.93 เนี่ย เรามาแค่ 6.9 พอเนาะ 3 ที่ปัดทิ้งไป วิธีการ adjust ก็คือไอ้ 6.9 เนี่ย ให้เราไปดูในตาราง มันจะมีเขียนว่า ELE ของ 6.9 ซึ่งมันไม่มีหรอก มันมีหลักเดียว ก็ให้เอาเป็น 7 ไปเลย ให้เราดูว่า ELE 7 เนี่ย มันจะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งของผมเนี่ย มันจะเท่ากับ 3 แต่มันจะเป็นเฉพาะของผมนะ ของคุณก็ดูของคุณไปว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ที่จริงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องดูตารางก็ได้ เพราะว่าตารางเนี่ยมันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยเนาะ จริงมัน 6.9 เนี่ย เราเอาไปคูณกับ 0.015 ก็จะได้เป็นค่า adjust จริงๆออกมาเนาะ นี่คือวิธีการ adjust นะครับ ให้เอาความสูงของหลุมไปคูณ 0.015 เนาะ โอเค เราก็มาคูณกันเลย มันจะได้ 0.105 โอเค HWI ของเราเมื่อกี้ก็คือ 3.08 ใช่ไหม จุด 05 ต่อไปทีนี้หลุมสูงเนี่ยให้เราเอาไปลบ กับค่า HWI ของเรา นะครับ ถ้าเป็นหลุมต่ำเนี่ยให้เอาไปบวกเนาะ เพราะว่ายิ่งหลุมต่ำเนี่ยลูกมันลอยไปนานขึ้น ลูกมันลอยไปนานขึ้น ลายมันก็ต้องมากขึ้น เราถึงต้องบวกลายเพิ่มเข้าไปเนาะ อันนี้มันหลุมสูงเนี่ย มันตีแป๊บเดียวก็ถึงหลุมแล้ว เพราะว่ามันหลุมสูง เก็ตไหม มันลอยไปแล้วก็ตกลงมาเนี่ย แล้วก็ถึงหลุมเร็วกว่า เพราะฉะนั้นลายมันก็เลยน้อยกว่า ก็เลยต้องเอาไปลบนะครับ ก็ลบกันเลย 0.105 ก็ปัดเป็น 0.11 ไป ก็ลบกัน 7 2 ได้แล้วครับ 2.97 อันนี้คือ HWI จริงๆ ที่เราจะไปคิดลายกันนะครับ ก็กลับไปที่สูตร อันนี้เนาะ 3.08 adjust แล้วเป็น 2.97 นะครับ โอเค ต่อไปก็มาคิดลายกันเลย ซึ่งที่การคิดลายเนี่ย เราก็จับทั้งหมดเนี่ยคูณกันให้หมดจะได้ลายออกมา ซึ่งลายเนี่ยจะออกมาเป็นหน่วย PB นะครับ ไม่ใช่ point blank นะครับ PB นี่มาจาก power bar นะ power bar ก็คือไอเนี่ย ไอแถบเนี่ย มันเป็นหน่วยยอดฮิตที่จะใช้ในการเล็งกันนะครับ เนี่ยครับ ขีดหนึ่งก็คือ 1 power bar เนาะ 1 PB 1 2 3 4 5 เนาะ ฝั่งนี้ก็ 1 2 3 4 ตรงนี้ก็เป็น 5 นะครับ โอเค แต่ว่าผมจะไม่จับคูณกันทั้งหมด ผมจะคูณกันแค่ลมกับองศาแค่นั้น ส่วน 2.97 เนี่ย เราจะปล่อยไว้ แล้วเราจะเอามา im เราจะมาให้ลายโดยการ im ทีหลังนะครับ โอเคเนาะ 8 คูณ 0.14 เนาะ มันจะได้ 1.12 โอเค 1.12 เนาะ กับที่ตรงนี้ อันนี้คูณกันแล้วนะครับ ได้ 1.12 โอเค นี่ก็มา คูณกัน ถ้าปกติก็คือเอามาคูณกันแล้วก็จะได้ลายก็ให้ลายไปตามนั้นเลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้การ im ก็คือเราจะให้ลายอันที่มากก่อน อันนี้มากกว่าเนาะ เราจะให้ลายไปก่อน 2.97 จากนั้นเราจะซูมออกมาให้เหลือ 1 pb แล้วก็ให้ลายต่อไปอีก 1.12 pb ครับ มันจะเป็นการเหมือนเอา2ตัวนี้มาคูณกันเองนะครับ เนาะ เพื่อช่วยประหยัดเวลาในการคูณเลขนะครับ เพราะบางทีหลักเยอะเลขเยอะเนี่ยมันคูณยากแล้วอาจจะคลาดเคลื่อนได้เนาะ แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เวลาเราคิดลูกเอียงเนี่ยผมจะมีสูตรของผมนะครับ ผมเลยต้องทำแบบนี้ เนาะ เพื่อง่ายแล้วก็รวดเร็วดีนะครับ โอเค มาเริ่มเลย 2.97 เนาะ อ่ะ อันนี้คือ 2.97 ขออนุญาตใช้ คาลิปเปอร์เพื่อเป็นตัวเล็งให้นะครับ โอเค นี่คือ 2.97 นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ซูมออกครับ ซูมออก ให้มันไปอยู่ตรงธงพอดีครับ เนี่ยครับ ซูมออกให้มันเหมือนเหลือ 1 pb เนี่ย ให้ธงอยู่ตรง 1 pb พอดีเนาะ เสร็จแล้วให้ลายต่อไปอีก 1.12 นะครับ อันนี้คือ 1 แล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ 1 อ่ะ อันนี้คือ 1.12 ที่ผมเล็งไว้นะครับ ก็ให้ลายต่อไป อ่ะ ได้แล้ว 1.12 โอเค เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว การอิม เนาะ แล้วก็ได้ลายของมาแล้ว ต่อไปมาคิดแรงกัน อ่ะ กลับมาที่ระยะ final ไหนนี่ S นี่ครับ ระยะ final ของเรา 189.7 แล้วก็ไปบวกกับความสูงของหลุม แต่ว่าความสูงเนี่ย เราต้องทำงานเอาไปปรับกับค่า h บวก h ลบก่อนเนาะ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกครับ ซึ่งหลุมสูงเนี่ยให้เราดูค่า h บวกของระยะนี้เนาะ แต่ถ้าหลุมต่ำให้เราดูค่า h ลบนะครับ ของระยะนี้เหมือนกัน โอเค อันนี้ 6.93 นะครับ แล้วก็มา 6.9 เหมือนเดิมเนาะ หลักๆปัดทิ้งไป เราก็ดูค่า h บวกของระยะเนี่ยครับ ระยะ 189.7 นะครับ หรือ 190 ก็ได้ ปัดเลย h บวกของระยะ 190 เนี่ย มันจะเท่ากับ 1.48 เนาะ ผมใช้เป็น 1.5 ไปเลยนะครับ จะคิดง่ายๆ โอเค แล้วก็2ตัวเนี้ย มาคูณกัน ได้เท่าไหร่ ก็มาบวกกับอันนี้ เราก็จะได้ระยะที่เราใช้เป็นแรงตีนะครับ โอเคเนาะ 6915 นะครับ มันก็จะได้ 10.35 โอเค 10.35 อันนี้ผมจะปัดลงแล้วกันนะครับ ที่จริงเอามาหลักเดียวเนาะ แต่ผมจะปัดลงแล้วกันตามประสบการณ์เนาะ เพราะเมื่อกี้เหมือนผมปัดอะไรบางอย่างขึ้นไปแล้ว คราวนี้ผมจะปัดลงแทนจะได้ค่าจะได้ใกล้ๆเคียงกันนะครับ โอเค มันได้ 10.3 เนาะ แล้วก็มาบวกกันเลย เพราะว่าหลุมสูงนะครับ หลุมสูงเอาไปบวกเนาะ นี่ก็บวกกันเป็น 90 200 ได้ 200 พอดีเป๊ะเลย ซึ่ง 200 เนี่ยมันก็คือ ระยะที่เราใช้ในการแรงคิดแรงตีครับ ก็คือเราไปดูในตารางว่าระยะ 200 เนี่ยตีเท่าไหร่ แล้วก็ตีตามนั้นเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ดูตารางเราจะคิดแรงเองก็ได้ มันก็มีวิธีการเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะคิดแรงเองเนี่ยเราต้องรู้3อย่างก็คือ 1 ระยะไม้ของเราเนี่ยครับ 276 หลาเนี่ยว่าระยะไกลสุดที่ตีเนี่ยเนาะ 276 หลา แล้วก็ต้องรู้ว่าถ้าเราตีไป 276 หลาเนี่ยตู้มันจะไปไกลเท่าไหร่ มันก็คือ max pin นะครับ max pin ส่วนของผมเนี่ยมันเท่ากับ 247.7 อันนี้แต่ละไม้ไม่เท่ากันนะครับ ต้องลองไปหากันเอาเองเนาะ max pin 247.7 โอเค ต่อไปก็คือค่าคงที่ ค่าคงที่ 0.8 ซึ่งไอ้ 0.8 เนี่ย การตี dunk กับโทมาฮอคอะไรเงี้ยครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละไม้นี่ผมก็ไม่แน่ใจมันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่ามัน เป็นเท่าไหร่ก็ต้องลองไปตีกันเอาเองแล้วถ้าเบาไปหรือแรงไปกันเงี้ยก็ลองปรับเพิ่มลดเอาดูนะครับ แต่ของผมจะเป็น 0.8 เนาะ โอเค วิธีการก็คือให้เราเอา max pin เนี่ย มาลบ ระยะ final เอ้ยไม่ใช่ระยะ final ระยะตี ระยะที่เราใช้คิดแรงตีเนาะ ซึ่งระยะเมื่อกี้มันก็คือ 200 ใช่ปะ 200 กับ200 ดีเลย มันก็จะเหลือ 47.7 ได้เท่าไหร่เอาไปคูณค่าคงที่ครับ 0.8 เนาะ โอเค ก็คูณ 8 เนาะ โอเค จะได้ 38 38.16 นะครับ ตัดเป็น 38.2 เลย เสร็จแล้วได้ 38.2 เนี่ย เอาระยะไม้ที่แรงที่สุดของเราเนี่ยครับ 276 เนี่ยเนาะ ลบ 38.2 ก็ลบไป จะได้ 237.8 นะครับ โอเค เราก็ได้แรงตีมาแล้ว เนาะ 237.8 นี้เราก็ มาตีกันเลย 237.7 เนาะ ใกล้เคียง ลูกก็จะลอยไปแล้วก็ ลงหลุมไปแล้วครับ พาเลยนะครับ <laughs> ผมเมื่อกี้ตีแบดไปนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการคำนวณ HWI เนาะ ถ้าใครดูตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าผม พูดอะไรผิดหรือว่ายังไงก็ ถ้าใครเจออะไรก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ